สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอพีนะคะ ใน Ramie Channel คุยเรื่องผิวกับหมอผิวหนังเด็กค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันใน episode ที่สองนะคะ พูดเกี่ยวกับเรื่องของผื่นผิวหนังกับโรคโควิดนะคะ จริงๆแล้วโรคโควิดมันคืออะไรนะคะ มันก็คือโรคที่ติดเชื้อระบบทางเดินหายใจนั่นเองนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่าโควิดค่ะ ก็เลยจะทำให้มีอาการของโรคเด่นๆ ก็คือเป็นไข้ ไอ น้ำมูก เจ็บคอนะคะ จมูกไม่ได้กลิ่นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วการติดเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยก็อาจจะยังมีอาการที่ระบบอื่นๆได้อีกด้วย เช่น อาจจะมีเรื่องของตาแดง บางคนมีท้องเสียนะคะ รวมทั้งมีผื่นที่ผิวหนังกันด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าผื่นผิวหนังในโรคโควิดเจอได้กี่แบบค่ะ และผื่นผิวหนังในโรคโควิดนะคะ ที่พบได้บ่อยๆเลยค่ะ มีประมาณ หก แบบนะคะ ผื่นทั้ง หก แบบนี้นะคะ เป็นผื่นที่ไม่ได้จำเพาะเจาะจงกับโรคโควิดนะคะ สามารถเจอได้ในโรคติดเชื้ออื่นๆเช่นกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ หมอจะขอพูดไล่ไปแต่ละผื่นนะคะ พูดแบ่งตาม ระดับความรุนแรงของโรคโควิดนะคะ ดังนั้นผื่นสองชนิดแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ย เป็นผื่นที่เจอในคนไข้ที่เป็นโรคโควิดที่ไม่รุนแรง หมายความว่าอะไร เช่น อาจจะมีไข้ มีไอ มีน้ำมูกเจ็บคอนิดหน่อย แต่ไม่ได้มีปอดอักเสบนะคะ ผื่นชนิดแรกเลยค่ะ เขาเรียกว่าผื่นโควิด toe ค่ะ โควิดที่แปลว่าโควิดนะคะ toe ที่แปลว่านิ้วเท้าค่ะ ดังนั้นผื่นชนิดนี้ชอบเกิดที่นิ้วเท้านะคะ ลักษณะผื่นมันจะเป็นยังไง อยากให้ทุกคนลองจินตนาการว่าตอนนี้กำลังเอาเท้าไปแช่น้ำแข็งอยู่ค่ะ หรือว่าอยู่ในที่อากาศที่มันเย็นมากๆนะคะ แล้วพอเอาเท้าออกมาค่ะ เท้าเราก็จะม่วงบวมแดง แล้วก็เจ็บจี๊ดๆนะคะ เพราะหลังจากที่แช่ในน้ำแข็งอยู่นานๆนะคะ โรคนี้เนี่ยผื่นมันจะดูน่ากลัวมากเลยจนแบบบางคนจะกังวลว่าเฮ้ยนิ้วเท้าฉันจะขาดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ผื่นตัวนี้นะคะ เป็นผื่นที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าโรคโควิดกำลังจะหายแล้วค่ะ แล้วผื่นชนิดนี้ก็มักเจอในคนอายุน้อย มักเจอในคนแถบอเมริกาหรือยุโรปมากกว่าในเมืองหนาวนะคะ ในแถบเอเชียของเราเนี่ยไม่ค่อยมีรายงานผื่นชนิดนี้เท่าไหร่ค่ะ แล้วผื่นเนี่ยกว่าจะออกมานะคะ ก็คือตัวโรคใกล้จะหายและมีอาการอย่างอื่นไปหมดแล้วค่ะ ไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอนะคะ แล้วสุดท้ายผื่นตัวเนี้ยก็ค่อยออกมานะคะ ผื่นชนิดที่สองนะคะที่เราเจอนะคะ เป็นผื่นตุ่มน้ำค่ะ คล้ายๆกับโรคสุกใสนั่นเองนะคะ ผื่นชนิดนี้เนี่ยมักจะเจอในคนที่อายุแบบเป็นวัยผู้ใหญ่นิดนึงค่ะ สักอายุ สี่สิบห้าสิบ นะคะ ไม่ค่อยเจอในคนเล็กๆเหมือนกับกลุ่มเมื่อกี้โควิด toe นะคะ ก็ทั้งสองอย่างนี้นะคะ จริงๆเราไม่ต้องรักษาอะไรเลยนะคะ แค่รักษาโรคโควิดให้หายเจ้าผื่นก็จะหายไปด้วยนะคะ ผื่นอีกสองชนิดถัดมานะคะ เป็นผื่นที่มักจะเจอในคนไข้ที่เป็นโรคโควิดชนิดรุนแรงปานกลางนะคะ หมายความว่าอะไรก็หมายความว่าอาจจะมีเรื่องของอ่าเชื้อโควิดลงปอด เป็นปอดอักเสบเล็กน้อยนะคะ ให้ออกซิเจนนิดหน่อยนะคะ ทางสายยางให้ออกซิเจน แต่ไม่ได้ถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือรักษาตัวใน ไอ ซี ยู นะคะ ผื่นทั้งสองชนิดนี้ผื่นชนิดแรกเลยค่ะ ก็คือผื่นคล้ายๆโรคออกหัดค่ะ คุ้นๆไหมคะ เหมือนกับผื่นที่เราเจอตามหลังจากที่ฉีดวัคซีนเลยนะคะ พวกนี้ก็จะมักจะมีอาการคันร่วมด้วยค่ะ ส่วนการรักษาถ้าคันมากนะคะ ก็ทายาลดการอักเสบของสเตียรอยด์ค่ะ เมื่อโรคโควิดหายผื่นก็จะหายไปด้วยค่ะ ผื่นชนิดถัดมานะคะ ก็คือผื่นโรคลมพิษนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เอาอีกแล้วใช่ไหมคะ เหมือนกับผื่นที่เจอตามหลังจากที่ฉีดวัคซีนได้เลย จริงๆผื่นโรคลมพิษเนี่ยไม่เฉพาะเจาะจงกับโรคใดๆเลยนะคะ เอาไว้ถ้าหมอมีโอกาสนะคะ หมอจะมาเล่าให้ฟังถึงโรคลมพิษว่าเอ๊ะมันเป็นจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ ทีนี้ผื่นโรคลมพิษที่เจอในโรคโควิดเนี่ยค่ะ มันมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากผื่นชนิดอื่นๆที่เจอในโรคโควิดนิดนึงค่ะ ก็คือผื่นชนิดเนี้ยมักจะมาก่อนอาการโควิดทั้งหมดเลยค่ะ หมายความว่าอยู่ดีอาจจะเป็นโรคลมพิษนำมาก่อน สองสาม วันนะคะ หลังจากนั้นถึงจะเริ่มมีไข้ไอน้ำมูก จมูกไม่ได้กลิ่นอย่างนี้นะคะ ตามมาได้ค่ะ ส่วนการรักษานะคะ ผื่นโรคลมพิษมักจะมีอาการคันร่วมด้วยอาจจะต้องกินยาแก้แพ้ค่ะ และผื่นสองชนิดสุดท้ายนะคะ ก็มักจะเป็นผื่นที่เจอในคนไข้ที่มีอาการของโควิดรุนแรง เช่น ปอดอักเสบมากนะคะ รักษาตัวใน ไอ ซี ยู ถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ผื่นชนิดแรกเลยค่ะ เขาเรียกผื่นตัวลายค่ะ ผื่นตัวลายเป็นยังไงนะคะ อยากให้ทุกคนจินตนาการค่ะ ถึงเด็กน้อยนะคะ ตัวจิ๋วๆของเราเนี่ยค่ะ เวลาที่เขาเจออากาศหนาวนะคะ ตัวแขนขาเขาจะดูเหมือนเป็นลายขึ้นมา เหมือนร่างแหตาข่ายสีออกม่วงๆนะคะ อันเนี้ยก็เหมือนกันเลยค่ะ ผื่นก็มักจะเกิดตำแหน่งแขนขานะคะ เอ่อ ผื่นชนิดนี้มันเกิดจากอะไรนะคะ มันเกิดจากว่าเจ้าตัวเลือดของคนเราค่ะ เวลาไหลผ่านเส้นเลือดเนาะ ที่เต็มไปด้วยเจ้าเชื้อไวรัสเนี่ยค่ะ มันทำให้เลือดเนี่ยไหลช้าลงค่ะ เราก็เลยมองเห็น โอ้โห เลือดมันมาคั่งกันอยู่ตรงนี้ ตรงตามรอยของเส้นเลือด ก็เลยเห็นเป็นร่างแหตาข่ายของเส้นเลือดนะคะ ส่วนผื่นชนิดสุดท้ายนะคะ อันเนี้ยเขาเรียกเป็นผื่นจุดเลือดออก หรือว่าผื่น เอ่อ หลอดเลือดอักเสบนะคะ ก็คือลักษณะจะเหมือนให้จินตนาการว่าเรามีจุดเลือดออกอยู่ใต้ผิวหนัง หรือรอยฟกช้ำที่อยู่ใต้ผิวหนังนะคะ ผื่นทั้งสองชนิดนี้เนี่ยไม่ว่าจะผื่นตัวลายหรือผื่น เอ่อ หลอดเลือดฝอยอักเสบนะคะ มักจะไม่มีอาการอะไรค่ะ แต่ว่าส่วนเรื่องของการรักษานะคะ ก็คือให้รักษาตามโรคโควิดนั่นเองค่ะ ถ้าพอโรคโควิดหายนะคะ ผื่นทั้งสองชนิดนี้ก็จะหายไปด้วยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับเนื้อหาใน episode ที่สองของเรานะคะ พูดถึงเรื่องของผื่นผิวหนังกับโรคโควิดนะคะ หากใครมีคำถามอะไรนะคะ หรือมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้นะคะ แล้วไว้เราพบกันใหม่นะคะสำหรับ อี พี ที่สามของเรานะคะ เมื่อใส่หน้ากากแล้วคุณมีผื่นเกิดขึ้น มันคือผื่นอะไรค่ะ งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้หมอด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ